สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มา ชมแนวทาง ปักหลักหน่วยล่างชนสองสูตรนะครับ เป็นสูตร แบบแต้มกระโดด ห้าตัวนะครับชนสองสูตร ก่อนที่จะไปดูตัวเลข และวิธีการคำนวณก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขและวิธีการคำนวณในงวดนี้ เราก็มาย้อนหลังดูสถิติสัก ห้าหกงวดนะครับ มาดูงวดที่ออก ห้าแปดนะครับ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้ห้าหกแปดศูนย์สอง สูตรที่สองเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่ชนกันที่แปดกับศูนย์แค่สองตัวนะครับ เลขที่ออกห้าแปด งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งหกเจ็ดเก้าหนึ่งสามสูตรที่สองสี่ห้าเจ็ดแปดหนึ่งชนกันเจ็ดกับหนึ่งเลขที่ออกเจ็ดเจ็ดนะครับ งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งคำนวณได้หนึ่งสองสี่หกแปด สูตรที่สองเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่ ชนกันสามตัวหนึ่งสี่แปดนะครับ เลขที่ออกหกหนึ่ง งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งสองสามห้าเจ็ดเก้าสูตรที่สองเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่ ชนเจ็ดตัวเดียวนะครับ เลขที่ออกแปดเจ็ด งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งหกเจ็ดเก้าหนึ่งสามสูตรที่สองหกหกเจ็ดเก้าศูนย์สาม ชนหกเจ็ดเก้าสามชนสี่ตัวนะครับเลขที่ออกสามเจ็ดเลขเจ็ดก็มาตามนัดนะครับ งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งเก้าศูนย์สองสี่หกสูตรที่สองแปดเก้าหนึ่งสองห้า ชนสองตัวที่เก้ากับสองนะครับเลขที่ออกสองสอง เลขสองก็มาตามนัดนะครับ ในงวดที่ผ่านมาสูตรที่หนึ่ง หนึ่งสองสี่หกแปด สูตรที่สอง หนึ่งสองสี่ห้าแปด ชนสี่ตัวหนึ่งสองสี่แปดนะครับเลขที่ออกห้าสอง เลขสองก็มาหลักหน่วยตามนัดนะครับ มาดูงวดนี้กันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งจะเป็นงวดที่สามสิบสี่ของสูตรนะครับ วิธีการคำนวณนำหลักแสนบวกกันสามครั้ง บวกหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบล่างสองครั้ง บวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบสามตัวครั้งที่สามหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สาม สามครั้ง บวกหลักสิบสามตัวครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง สูตรนี้ x บวกหนึ่งบวกสองบวกสองแล้วก็บวกสองนะครับ งวดนี้คำนวณได้ห้า หก แปด ศูนย์ สองนะครับ มาทวนอีกทีหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ สองบวกสี่ได้หก หกบวกเก้าได้ห้าเป็นตัวแรก ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองนะครับ งวดนี้ห้า หก แปด ศูนย์ สอง เป็นงวดที่สามสิบสี่ของสูตรนะครับ ต่อไปมาดูสูตรที่สองนะครับ งวดที่สามสิบสามของสูตรนะครับ วิธีการคำนวณ นำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหลักหมื่นเจ็ดครั้งนะครับ บวกหลักพันสองครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง บวกหลักสิบสามตัวครั้งที่สามหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบสามตัวครั้งที่สี่ สองครั้ง บวกเจ็ดคงที่นะครับสูตรนี้ x บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งแล้วก็บวกสามนะครับ ตัวนี้ หลักหมื่นเจ็ดครั้งนะครับ เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหกได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้เลขห้า ห้าบวกเจ็ดก็ได้เลขสองเป็นตัวแรกนะครับ สองบวกหนึ่ง ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หก บวกสาม ได้เลขเก้านะครับ สูตรที่สองงวดนี้สองสามห้าหกเก้านะครับ ทั้งสองสูตร ชนกันที่ ห้ามีสองสูตร หกก็มีสองสูตร แปดมีสูตรเดียวศูนย์มีสูตรเดียว สอง มีสองสูตรนะครับ งวดนี้ปักหลักหน่วยล่างชนสองสูตร ห้าหกแล้วก็สองนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบก็นำไปใช้นะครับขัดใจก็ดูผ่านๆ มาไม่มาแอดก็ไม่ทราบนะครับย้อนหลังก็ยังไม่พลาดก็ขอให้เดินหน้าต่อนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบ จิ้มในโปรแกรมตรวจสอบสูตร ก็เอาแคปเอาตรงหัวนี้ไปนะครับ จะได้ไม่ต้องบวกให้เสียเวลานะครับ แต่ทางที่ดีก็มาดูที่ช่องแอดนะครับถ้ามันเข้าก็จะลงให้ ถ้าไม่เข้าก็ทิ้งไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี มีเงินล้านใช้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็เตรียมสูตร แต้มล่างสามตัววัดใจให้ เอฟ ซี ที่ขอมานะครับ เอาแค่สามตัว มาไม่มา ก็ไม่เป็นไรว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับมีหลายสูตรแต่ก็จะเลือก เอาสูตรที่ อยู่ในกลุ่มเลขที่แอดชนให้นะครับ เราค่อนข้างที่จะมั่นใจ แต้มล่าง ที่ชนห้าตัวนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับพอดี เอฟ ซี อาจจะงงง อธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับแต้มล่างชุดนี้ ช่องชนห้าตัวนี้คือสูตร ยี่สิบห้า สูตรนะครับ ที่ใช้มา ห้างวด จากยี่สิบงวดก็ปรับแต่งมาเรื่อยๆก็จะเป็นยี่สิบห้าเอ่อจากยี่สิบสูตร ปรับแต่งมาเรื่อยๆก็จะเป็นยี่สิบห้าสูตรนะครับ ให้หลุดเต็มที่ที่เจ็ดสูตรก็จะตัดได้ ห้าตัวนะครับ ก็จะเป็นช่องนี้นะครับ ส่วนสองสูตรนี้ ก็จะเป็นหนึ่ง ในยี่สิบห้าสูตรที่ชนนี้นะครับ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ใช้สูตรสำหรับชุดนี้ใช้สูตร เจ็ดตัวทั้งยี่สิบห้าสูตรนะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ